นี่ ลองยกตัวนี้ดู น้องต้องมาสักทีสิ น้องค่อยๆยกนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นนะ อืม ยกตูดน้องอะ โอ้ย ไม่โดนเลยว่ะ โคตรยากอะ น้องไม่มาเลยอะโคตรยากอะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่ขึ้นเลยอะ โห เหมือนจะแน่นนะ ยกน้องมาไงดีวะ เกี่ยวไหนดีวะ เนี่ย มันติดตัวขาวอะ ทำไงดีวะ หุย น้องมาอย่างนี้แล้วเว้ย เดี๋ยวเราลองดูนะ ว่าน้องจะ อันนี้ไหม เกี่ยวน้องมาได้ป่ะ ยกน้องไม่ขึ้นอ่ะ โคตรยากอะตัวนี้ผมว่า ขาขาง่อยมากเลย เฮ้ยโอ้ย ยกแล้วนะ แต่ว่าน้องแบบมันเข้าท่าไง โหแต่น้องแบบ น้องน้องน้องไม่น้องไม่น้องไม่มาน้องไม่มาที่ที่ป่องอะ ทำไงวะ โอ้โหเข้าตัวว่ะ ผมเมื่อกี้ยกน้องได้นะ แปลกอะ สุดยอดน้องแม่งสุดยอดเลยน้องตัวนี้ สุดยอดจริง ผมจะเอาไว้ได้นะเนี่ย เฮ้ยโอ้ น้องแมงกิ้ง น้องแมงกิ้งแมงหลังอะ ยากแล้วอะ ทำไงวะ น้องไม่จัดตัวได้ไหม บอกน้องได้ว่าเราหยอดไปสองห้ายังไม่มาเลยอะ ทำไงวะ บอกน้อง โหไม่มาเลยว่ะ เดี๋ยวเราไปบอกน้องก่อน น้องก็ <laughs> น้องมาดูหน่อยดิพี่พี่หยอดไปสองห้ามันยังไม่มา <laughs> มาดูดิ <laughs> มันไม่มาเลยนะ นี่ เราเล่นไปแล้วอะ
ถ้าจะทำอย่างนั้นนะใจร้ายมาก อันไหนคะ
นี่ไง ขอบคุณครับ มัน แต่ดูดิ เราหยอดไป <laughs> นี่น้องอยู่นี่แล้วนะ ทีนี้จะทำไงวะ <laughs> ทำไงดันให้น้องลงวะ ดันไงให้น้องลงอ่ะ โหยากนะเนี่ย นี่น้องก็ช่วยเราแล้วนะ ทำไงวะ เกี่ยวน้องอะ เกี่ยวน้องลงอะ เฮ้ยลงแล้ว <laughs> ลงแล้ว อยู่ไหนวะ เนี่ยเราหยอดอะ เดี๋ยวได้เว้ย ตอนแรก แต่ว่าน้องอะ อยากได้ตัวเนี้ย เออ